สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ดูพระกับบูนสามวานะครับ ขณะนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ทั้งเหรียญเสมาและเหรียญ หูเชื่อมนะครับเหรียญรูปไข่หูเชื่อมเนี่ย กำลังราคาร้อนแรงมากเลยนะครับเป็นที่นิยมของนักสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมเองก็เสียดายเสียดายนะครับทั้งสองเหรียญที่ทันยุคของท่าน นะครับผมก็ได้ให้เช่าบูชาไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็เลย จะย้อนยุคซะหน่อยนะครับก็อยากจะนำเหรียญ ซึ่ง ทำได้ใกล้เคียงกับเหรียญ เสมาแปดรอบกับเหรียญหูเชื่อมนะครับ มา แนะนำให้ท่านเนี่ยได้เสาะแสวงหาเอาไว้เพื่อที่จะใช้ขึ้นคอแทน เหรียญเสมา และเหรียญหูเชื่อมปีหนึ่งแปดเนี่ยซึ่งออกใน ช่วงอายุแปดรอบของหลวงปู่ทิมนะครับในยุคปีหนึ่งแปดเนี่ยซึ่งตอนนี้ราคา เหรียญทองแดงนะครับถ้าเสมาก็ แสน แสนห้าแล้วนะครับประมาณแสนห้าขึ้นไปนะครับสวยๆนะครับ เหรียญรูปไข่หูเชื่อมเนี่ย ก็น่าจะหมื่นปลายๆแล้วนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินลงยา เสมาเงินลงยาสีเดียวนะครับตอนนี้ห้าแสนขึ้นแล้วนะครับสวยๆนะครับ แต่รูปไข่ หูเชื่อมนะครับเหรียญเงินเนี่ยมีจำนวนน้อยเนี่ยตอนนี้ราคาเกือบล้านแล้วนะครับใครจะไปคิดว่าราคาจะขึ้นมากมายถึงขนาดนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยนำเหรียญซึ่ง เราอาจจะเสาะแสวงหามา ของคอแทนนะครับก็ยังพอสวยงามนะครับสองเหรียญเนี่ยซึ่งผมอยากจะแนะนำ ก็คือเหรียญ เสมา ของหลวงปู่ทิมในรุ่นมงคลศิลาฤกษ์นะครับ เหรียญมงคลศิลาฤกษ์เนี่ยออกในปีหนึ่งเจ็ดเอ้ยนี่ขออภัยครับปีสามเจ็ดนะครับปีสามเจ็ด ซึ่งในยุคปีสามเจ็ดเนี่ยก็เหรียญทั้งสองพิมพ์เนี่ยก็เริ่มเป็นที่นิยม มากขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ราคายัง ยังไม่ไม่สูงมากนักนะครับแต่ในยุคปีสามเจ็ดเนี่ยเมื่อพระต่างๆได้ออกหมดไปจากวัดแล้วเป็นที่นิยมแล้วเนี่ย ทั้งหนังสือเซียนพระนะครับ ก็ เลยร่วมกับวัดละหารไร่เนี่ย โดยหลวงพ่อเชยเนี่ยนะครับเจ้าวาดในขณะนั้นเนี่ย ก็ จะทำบุญนะครับ สร้างศาลา วิจิตรธรรมาภิรัตน์นะครับเป็นศาลาการเปรียญอีกหลังหนึ่งนะครับ โดยจะ วางศิลาฤกษ์นะครับในช่วงปีสามเจ็ดเนี่ย ก็เลยหนังสือเซียนพระก็เลยทำวัตถุมงคลเนี่ยถวายวัดส่วนหนึ่งแล้วก็นำมาแจก สมาชิกหนังสือหรือว่าคนที่ซื้อหนังสือเซียนพระเนี่ยนะครับในยุคปีสามเจ็ดเนี่ย ซึ่งก็มีการแจกหลายหลายแบบนะครับถึงสิบสองแบบด้วยกันมีกริ่ง พระกริ่งพระชัยวัดและก็เหรียญเหรียญแทบจะทุกพิมพ์ของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับ ก็ทำแจกซึ่งก็ถือว่ารูปลักษณะก็ใช้ได้นะครับ สามารถที่จะใช้แทนรุ่นเก่าได้ แล้วก็มี มวลสารต่างๆเนี่ยที่ผสมอยู่ในเนื้อพระเนี่ยเป็นชนวนมวลสารเก่าๆนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็ยังพอหาได้ไม่ยากนักเพราะปีสามเจ็ดเนี่ยก็ไม่ไกล เกินไปนะครับน่าจะเป็นเหรียญ รุ่นที่สอง เสมารุ่นที่สองเลยนะครับเพราะปียุคนั้นเนี่ยยังไม่มีใครสร้างเลียนแบบไอ้สร้างถอด สร้างล้อของเก่าเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยก็ยังมีนะครับ หลวงพ่อซึ่งเป็นสายของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับก็มีหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับหลวงปู่คร่ำวัดวังว่า หลวงปู่บุญวัดบ้านนา หลวงพ่อสวัสดิ์วัดกระแสบนแล้วก็หลวงพ่อเชยวัดละหารไร่เนี่ยนะครับร่วมพิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยนะครับก็คือเหรียญเสมานี่เอง ส่วนเหรียญรูปไข่นะครับ ก็เป็นเหรียญ ปีห้าหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่อาจารย์ชินพรเนี่ยสร้างนะครับ อาจารย์ชินพรเนี่ยก็จะ สร้างเหรียญรูปไข่อันนี้ก็ถอดพิมพ์มาจาก เหรียญรูปไข่ปีหนึ่งแปดเลยนะครับ ซึ่งจะมีความสวยงามทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ มีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นหูเชื่อมนะครับเป็นหูตันนะครับ ถอดถอดพิมพ์แต่ว่าไม่ได้เอามาทำหูเชื่อม เพราะว่าหูเชื่อมเนี่ยน่าจะต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับก็เลย ทำแบบหลังเรียบด้วยนะครับเพื่อเอาไว้จาน จานยันแทนนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ ก็สร้างเป็นที่ระลึกในการเปิดพิพิธภัณฑ์ภาวนาภิรัตน์นะครับ ที่วัดละหารไร่เนี่ยนะครับเมื่อปีห้าหนึ่ง แล้วก็มีการปลุกเสก สามรูปนะครับปลุกเสกเดี่ยวทีละรูปก็คือหลวงปู่ผาด วัดบ้านกรวดนะครับอันนี้ท่านก็ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเกจิที่ อายุ ร้อยกว่าปีนะครับแต่ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับซึ่งท่านก็ได้เสกหนุมานครองเมืองนะครับสวยงามเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ก็ วัตถุมงคลของท่านก็เป็นที่นิยมแสวงหาเหมือนกันนะครับหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวด แล้วก็มีหลวงพ่อศิลป์ วัดละหารใหญ่นะครับก็ได้ ปลุกเสกเดี่ยวด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านเจ้าหลีดวัดป่าโมกนะครับก็ปลุกเสกเดี่ยวด้วยปีห้าหนึ่งก็เรียกว่าเป็นพิธีแต้เม้งนะครับมีการสร้างพระกริ่งมีการสร้างวัตถุมงคล รุ่นแต้เม้งด้วยนะครับ แต่ว่าผมได้คัด เหรียญนี้มาเพราะว่าเหรียญเนี้ยมันมีมีความสวยงามทั้งสองพิมพ์เลยนะครับพิมพ์เสมากับพิมพ์ รูปไข่เนี่ยน่าจะ ใช้แทนได้นะครับสนนราคาเช่าหาก็ยังไม่สูงนะครับ ประมาณ พันเศษเศษนะครับพันพัน พันเศษ พันถึงสองพันเนี่ยนะครับอันนี้ก็ยังเป็นที่สามารถเสาะแสวงหาได้ไม่ยากนักนะครับลองชมรายละเอียดนะครับ เหรียญเสมาเนี่ยนะครับก็ มีโค้ดสองตัวนะครับ โค้ดที่หน้าอกเนี่ยนะครับ ของปลอมนี่ยังไม่เห็นนะ เนี่ยมีโค้ดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ เป็นโค้ดศาลาอีกตัวหนึ่ง นะครับ นะครับมีโค้ดสองตัวนะครับรุ่นนี้ วัตถุมงคล ยังมีอีกสิบสองพิมพ์นะครับ เหรียญนี้ก็ เหรียญอันนี้เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับทองแดงกระไหลเงิน ก็มีเหรียญเนื้อทองแดงอีกอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เป็นมีความสวยงามพอสมควรนะครับอาจจะสู้เหรียญรุ่นใหม่ใหม่ไม่ได้เพราะว่าเหรียญรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาถอดได้เหมือนกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมว่าเราได้พุทธคุณ ของเกจิ ที่รุ่นนั้นนะครับก็มีหลวงพ่อสาครหลวงพ่อศิลป์เนี่ยผมว่าก็ ก็นับว่าเป็น เกจิซึ่งท่านมรณภาพไปบางบางรูปก็มรณภาพไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเราได้ หลวงพ่อสาครเสกด้วยแล้วก็เป็นรูปหลวงปู่ทิมด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ขึ้นคอได้นะครับ โดยราคาเนื้อหาก็ไม่สูงนะครับ แล้วเราก็ ใส่เหรียญนี้มองเผินๆก็เหมือนเหรียญปีหนึ่งแปดเลยนะครับ นะครับของของปลอมน่าจะยังไม่ไม่เห็นนะยังไม่เคยยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับอาจจะมีได้เหมือนกัน ส่วนเหรียญ เหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญรูปไข่เนี่ยผมว่าทำได้สวยทีเดียวนะครับเหมือนมากนะฮะ มีโค้ดนะครับ มีโค้ดตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็หูจะตันนะฮะ รุ่นนี้เขาเรียกหูตัน ที่หูก็จะมีเส้นบางๆนะครับอยู่ในหู ที่หูจะมีเส้นบางๆนะครับ ฮะเป็นเส้นเห็นไหมฮะ เนี่ยดูที่หูก็ ไม่ยากนะครับมีเส้นบางๆอย่างเงี้ยนะฮะแท้แน่นอน แล้วก็ด้านหลังจะเรียบนะครับ รุ่นนี้ผมว่าทำได้สวยนะผมถึงเช่ามาหลายเหรียญ ผมว่าผมว่ามองโอ้โหมองเพลินๆแล้วเหมือน เหมือนเหรียญ เหมือนเหรียญปีหนึ่งแปดเลยนะครับแต่ว่าหลังจะเรียบ มีรอยปั๊มโค้ดกระเด้งขึ้นมานะครับและอาจารย์ชินพรเนี่ยท่านจะมีความเป็นอัจฉริยะในการทำวัตถุมงคลนะครับ ท่านจะสร้างแต่ละรุ่นเนี่ยท่านจะไม่ให้ซ้ำกันนะครับท่านจะต้องมีอะไรแหวกแนว นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะดูนะครับก็คือ เนี่ยจะมีรอยขรุขระอย่างเงี้ยทุกเหรียญนะครับ เป็นรอยขรุขระ ทุกเหรียญเลยนะฮะ รอยขรุขระจะตรงกันตรงเนี้ยนะฮะ ทุกเหรียญเลยนะครับตรงกลางกลางเหรียญเนี่ยจะเป็นรอยขรุขระวงๆนะครับ แล้วก็บางเหรียญก็จะมีจานนะครับ อันนี้ผมให้อาจารย์จานเองนะครับ ให้ท่านอาจารย์ที่เคารพนับถือกันเนี่ยจานให้นะฮะ ก็จะมีเห็นไหมฮะจะมีรอย ตรงกลางเหรียญเนี่ยจะมีรอยรอย รอยขรุขระขรุขระหน่อยนะฮะ เหรียญที่มีจานนี่ก็จะราคาสูงกว่าไม่มีจานนะครับ แม้จะจานเองก็ตามแต่ถ้าจานจากวัดเนี่ย เขาจะต่อโค้ดสองตัวนะครับ จานจากวัดเนี่ยเขาจะต่อโค้ดตรงหูเหรียญด้วยนะฮะในหูเหรียญเนี่ย ในหูเหรียญเนี่ยที่ ในหูเหรียญเนี่ยนะครับที่เขาไม่ไม่เจาะเนี่ยเพราะว่า ถ้าเหรียญไหนจานหลังเนี่ยเขาจะต่อโค้ดลงไปในหูด้วยนะครับก็จะเป็นสองโค้ดนะครับเหรียญไหนจานจากวัดจะสองโค้ดนะครับ ส่วนที่จำหน่ายกันใน สถานที่ต่างๆตอนนี้ก็เป็นการจานถ้ามีโค้ดเดียวก็แสดงว่าเขาจานเองนะครับ ถ้ามีสองโค้ดเนี่ยแสดงว่าจานจากวัดเลยนะครับ ถ้ามีเหรียญจานจากวัดก็จะมีจำนวนน้อยนะครับก็ราคาจะสูงกว่านะครับ วันนี้ก็มาให้ท่านชมนะครับเหรียญนี้ก็ใส่เผินๆขึ้นคอ สวยงามเนื้อหามวลสารของเหรียญก็ สวยนะครับเพราะว่าอาจารย์ชินพรได้ผสมชนวนพระกิ่งชินบัญชรในเนื้อเหรียญด้วยนะครับแล้วก็แผ่นยันต่างๆเนี่ย อาจารย์ชินพรท่านก็ได้สร้างอย่างพิถีพิถันนะครับ แล้วก็ ใช้แทนรุ่นเก่าได้เลยนะครับ วันนี้ก็ให้ท่านชมเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อที่จะเป็น ของดีนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ให้ใช้แทน รุ่นเก่าได้นะครับ ปีสามเจ็ดกับปีห้าหนึ่งนะครับ ส่วนที่ออกมา เหรียญที่ออกมาในยุคหลังๆเนี่ยก็จะมีอีกหลายหลายพิมพ์หลายวัดนะครับ ก็อันนั้นก็แล้วแต่ท่านได้เลือกหา เช่ากันก็แล้วกันนะครับ แต่ผมได้แนะนำ ชิ้นที่น่าสนใจนะครับ มาเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ